สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาอยู่กันที่ ไอ ดี สี่ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกาชาเกียร์นะครับอ่าจริงๆนี่เกียร์อ่าหมดเวลาการเพิ่มโอกาสไปแล้วนะครับ อัดเอาไว้ล่วงหน้านะครับอ่าเมื่อวานเนี่ยรีวิว ไอ ดี สาม แล้วก็เปิดเกียร์ไปนะ ก็มีน้องๆบอกว่าช่วยรีวิว ไอ ดี อื่นๆบ้างนะครับ ก็มารีวิว ไอ ดี สี่ กันก่อนแล้วกันนะ โอเค ขอเปิดเกียร์ก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า Ranger ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวตัวนะครับจะเอาไปลุ้นตัวเจสสิก้านะ ก็เข้าสู่ระบบเก็บ ruby เช่นเดียวกับ ไอ ดี สาม นะครับ คือพอเปิดได้แล้วเนี่ยก็ต้องจำใจว่าจะต้องหยุดนะครับอ่าตั๋วนี่เอาไปเปิด Ranger นะครับ อ่ะเกียร์นะครับ อยากได้อยู่เหมือนกันนะ เกียร์อาวุธนะครับ เอาเป็นชิ้นไหนดีอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะครับ อ่ะจัดมาครับ คือ ไอ ดี นี้เนี่ยเกียร์เจ็ดดาวพอจะเปิดได้บ้างจำได้ว่าชิ้นเดียวเองมั้ง ก็เป็นเกียร์อาวุธนะครับเซตเรียวนาดเช่นเดียวกันนะ โอ้โหเปิดมาถึงเป็นธนูหกดาวเลยครับ ย่อยทิ้งเลยครับค่าแบบนี้ ห้าดาวมาแล้ว เอาหกดาวเจ๋งๆก็ได้นะ ผมก็เอาอยู่เหมือนกันนะ แต่ขอเจ็ดดาวเถอะ โอ้โหหกดาวออกเยอะแบบนี้ ดูทรงแล้ว ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหห้าดาวมาอีกแล้ว ทำไมไม่โชคดีเหมือน ไอ ดี สาม บ้าง โอ้โห จบเรียบร้อยครับหกดาวออกเยอะแบบนี้ เกลือสิครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็เปิดไม่ได้ก็สู้กันต่อไปนะครับ โอเค มารีวิวกันที่ ไอ ดี สี่ นะครับ ก็มีคนถามเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับว่าเทียบกับ ไอ ดี สาม แล้วเป็นยังไงนะ ตอนนี้นะครับ สู้ ไอ ดี สาม ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย อ่า ไอ ดี สี่ นะครับ ผมสร้างมาตอนครบรอบ ห้า ปีเกม Line Rangers นะครับ ก็ประมาณเดือนมีนาคมปี หกสอง นะครับ สร้างมาก่อน โคลาโบสเลเยอร์ คือตั้งใจสร้างมาก่อนนะครับ เพราะว่าตอน ห้า ปีเนี่ยเขาแจกนะครับ ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยรีบสร้างมานะครับ อ่า ไอ ดี สี่ ก็เลยอายุน้อยกว่า ไอ ดี สาม เนี่ยประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เดือน สอง เดือนนะ ไอ ดี นี้ก็ประมาณปี เจ็ด เดือน ปี แปด เดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า Ranger ตอนนี้เนี่ยผมปั้น Max นะครับไปทั้งหมด หก ตัวนะครับ อ่าล่าสุดเปิดได้ซัลลี่นะ ชีวิตก็ดีงามขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อ่า ไอ ดี นี้เนี่ยขึ้นลีกสูงสุดน่าจะเป็น Master สอง เคยขึ้นไปถึงแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็เอาแค่จบเพชรหนึ่งไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ กบม่วงนะครับ มีอยู่ สี่ แปด สิบสอง สิบห้า นะครับ เดือนนี้ยังไม่ได้ไต่นะ เป็น สิบหก นะครับ อ่าส่วนกบดำนะครับ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ อ่า หนึ่ง แม็กซ์แล้วนะครับ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ สอง max ครับ อ่ะสอง max นิดๆนะครับก็ถือว่ายังตามนะครับ ไอ ดี สาม อยู่คือ ไอ ดี สาม เนี่ยเกลือค่อนข้างจะเยอะนะเออไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ ไอ ดี สาม เกลือหนักมากนะมันก็เลยมีกบนะครับค่อนข้างจะเยอะแต่ ไอ ดี นี้นี่กบแดงเพียบเลยนะกบแดงแปดดาวนี่โอ้โหน่าจะมีแบบหกสิบ แปดสิบตัวอยู่เหมือนกันคือเยอะมากเลยทีเดียวนะครับกบดำนี่ออกมาน้อยครับก็รวมๆแล้วเนี่ย ไอ ดี นี้เนี่ยก็ได้ประมาณถ้าถ้าตีบวกหมดเลยนะคงจะได้ประมาณเก้า max นะครับเพราะว่าในส่วนของกาชาพอยต์เนี่ยยังมีอีกเป็นพันเลยครับไม่ได้ใช้นะคือตามที่บอกว่ากาชาพอยต์เนี่ยผมจะใช้เมื่อจำเป็นจริงๆครับแต่คราวนี้เนี่ยมันเกลือมากมันเกลือจนแบบว่าไม่รู้จะเอากบไปปั้นอะไรนะเอออย่าง ไอ ดี นี้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวขอดูในคลังนิดนึงนะครับว่ามันพอจะมีแบบตัวอะไรบ้างนะที่แบบว่าผมมีแล้วแบบเฮ้ยเอามาปั้น max แล้ว ไอ ดี จะชีวิตดีขึ้นนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ย มันก็พอมีอยู่แหละแต่มันก็ยังไม่เจ๋งสุดนะจริงๆนะผมตั้งใจว่าจะปั้นอ่าจริงๆเกาลี่ก็อยากจะปั้นนะเพราะว่า ไอ ดี นี้ไม่มีตัวชนหลักนะครับนี่ผมเล่นแบบไม่มีตัวชนหลักนะอ่าลีกสูงสุดนี่ Master สองก็เคยขึ้นไปแล้วนะครับ อ่าตัวของ เซรอส ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันเออแต่คราวนี้เนี่ยผมตอนแรกตั้งใจว่าจะปั้นเซรอสย้อนหลังนะครับคือลีน่าของ ไอ ดี นี้เนี่ยก็เคย ปั้นย้อนหลังใช่ไหมหรือว่าผมปั้นตั้งแต่แรกไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจแล้วจำไม่ได้แล้วนะเออแต่ว่าพอดีเปิดได้ตัวนี้มานะครับมันก็เลยเป็นธาตุไม้เกลื่อนไปหน่อยนะเพราะว่าเดิมผมใช้โจไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาไล่ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าอดีตที่ผ่านมาของ ไอ ดี สี่ เนี่ยมีความเจ็บช้ำแค่ไหนนะครับเมื่อเทียบกับ ไอ ดี สาม นะ ไอ ดี สาม เนี่ยสถิตินะครับสิบเอ็ด โคลาโบเกลือไปเจ็ดโคลาโบนะครับเจ็ดโคลาโบเกลือนี่คือศูนย์ตัวนะเอาไปดูไปดูแล้วกันคลิปก่อนนะครับอ่ารีวิว ไอ ดี สาม เอาไว้นะครับอ่า ไอ ดี นี้สร้างมาตอน Slayer นะครับคือเปิดใหม่เนี่ยมันมี ruby เยอะนะครับแล้วก็โอกาสมันก็จะเยอะแต่ว่าต้องสร้างแล้วแบบได้เปิดตอนที่มันเพิ่มโอกาสมาใหม่ๆเลยนะซึ่งผมเปิดได้นะครับตัวลีน่านะครับเกาลี่ครับแล้วก็เซรอสอ่ารอบนี้เรียกได้ว่าเปิดด้วยตัวเจ๋งๆทั้งหมดเลยนะครับ มาถึงรอบกัชชาแมนเปิดได้โจอ่ะโจก็เป็นตัวเก่งที่ผมนี่ใช้จนถึงปัจจุบันเลยนะ มาถึงรอบของยัตเตอร์แมนนะครับเกลือครับเกลือนี่คือศูนย์ตัวเลยนะ อ่าต่อมามาที่เคโรโรนะครับอันนี้โชคดีหน่อยนะครับได้เคโรโรก็ถือว่าเป็นตัวเก่งนะช่วงนั้นเนี่ยผมถึงอ่าขึ้นไปที่ Master สองได้เลยนะครับเคโรโรตอนนั้นเก่งมากปัจจุบันนี้อ่าถือว่าใช้ได้ครับเก่งใช้ได้อยู่นะครับในเชิง buff นะครับ อุลตร้าแมนครับเปิดได้เซเว่นอ่าตัวนี้เซเว่นก็ไม่ใช้นะผมไม่ใช้นะครับ อ่ารอบของ อันนี้รอบอะไรเนี่ยซากุระวอเปิดได้อนาตาเซียก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะ โอ้ตัวเก่งๆไม่มาครับคือเปิดได้แต่ ไม่ใช่ตัวดีนะอุลตร้าแมนได้แต่ไม่ได้ตัวเก่งนะครับซากุระวอลได้แต่ไม่ได้ตัวเก่งนะ อ่าแล้วก็มาได้ตัวรีเซ็ตนะครับแต่นี่เด็กอนุบาลนะครับมันก็เลยสบายนิดนึงนะไอดีนี้นะครับ City Hunter เกลือครับศูนย์เลยครับ อ่าแล้วก็มาที่รอบของเจ็ดบาปเจ็ดบาปได้ ดี เอ็น เอ อ่ะ ดี เอ็น เอ ก็ไม่ได้ใช้นะคือถ้าเกิดได้ดัสนี่คือจะแจ่มมากนะไอดีนี้เปิดไม่ได้นะครับ เมริโอดัสครับอ่ามาถึงรอบของปักกรนำซีรีส์เกลือครับเกลือคือศูนย์ตัวเลยนะแล้วก็สุดท้ายล่าสุดสลามครับศูนย์ตัวเช่นเดียวกันนะอาฉะนั้นสถิติของ ไอ ดี สี่ นะครับผ่านมาทั้งหมดสิบ collabo นะครับเกลือนะครับไปสี่ collabo นะเปิดได้ไปหกนะแต่ว่าหก collabo ที่ได้มาเนี่ยคือได้ตัวที่แบบว่า ใช้งานไม่ได้สามรอบนะก็เทียบเท่ากับเกลือนะครับส่วนแสงมืดนะครับไอดีนี้ เดี๋ยวดูนิดนึงนะแสงมืดมีอะไรบ้างนะครับ แสงมืดนี่เอาจริงเป็นรอบที่เปิดยากนะ แต่ผมก็ได้ครับได้มูลหมอดูครับก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะแซลลี่คุณฝึกสัตว์ยังไม่ได้ใช้เลยครับนี่ยังไม่ได้สลับ hyper เลยนะเพราะว่าไม่ได้ใช้นะครับโคนี่บินใช้นะครับแล้วก็ตัวของอ่าแซลลี่เด็กอนุบาลอ่ะนี่ก็ใช้อยู่เหมือนกัน คืออย่างที่บอกครับเปิดไม่ได้ให้เล่นต่อแล้วก็เก็บกบไปเรื่อยๆนะครับรอจนกว่าวันหนึ่งจะเป็นโชคของเรานะคือถ้าเกิดเล่นมานานพักหนึ่งจะรู้แล้วว่า step ของผมเนี่ยผมจะแนะนำให้เปิดยังไงบ้างแต่ผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่ทำต้องทำคลิปไงทำ YouTube ไงเราต้องเปิดให้ดูนะครับว่าเฮ้ยจังหวะนี้อย่าไปเปิดอะไรประมาณนี้แต่เราต้องเปิดเราเปิดให้ดูว่าเนี่ยทำแบบเนี้ยมันเกลือนะ เออ คือเราก็แนะนำเทคนิคดีๆครับกิจกรรมอะไรควรจะต้องทำอะไรประมาณนี้นะ โอเคมาดูเกียร์กันนะครับนี่โชคดีหน่อยนะครับที่มีปืนชั้นเยี่ยมเรียวนาดนะครับเปิดได้มาเนี่ย อ่าผมก็เอาไปใส่ตัวแซลลี่ปืน shotgun เลยนะอ่ารีวิวคงเห็นกันไปแล้วนะครับ อ่านอกนั้นก็จะเป็นพวกเซตนะครับแซลลี่บราวโคนี่นะครับคือ ไอ ดี ตอนสร้างใหม่ๆในยุคนั้นเนี่ยผมจะเปิดเกียร์พวกนี้ หมดเลยนะครับ อันนี้เกียร์ฟรีหมดเลยครับคืออย่างที่บอกว่า คือจริงๆเอาจริงๆนะผมก็ไม่ใช่ว่าอยากจะเน้น Ranger อย่างเดียวแหละมันก็อยากจะเน้นเกียร์ด้วยนะแต่มันเปิดไม่ได้จริงนะครับเพราะว่าพอเปิด Ranger ปุ๊บเนี่ยถ้าโชคดีเปิดได้ไวเราก็จะเหลือ ruby นะครับมาเปิดเกียร์นะหรืออาจจะแบบว่าเอาตั๋วไปเปิด Ranger อ่ะบางรอบเนี่ยผมเปิดตั๋วแล้วมันได้ Ranger เลยไงโชคดีได้ตัวที่ต้องการครับ ruby ก็เอาไปเปิดเกียร์ได้เลยครับอันนี้ถือว่า โชคดีหน่อยนะครับอ่าอันนี้เหมือนจะเป็นเกียร์แจกฟรีนะครับรอบเคโรนี่เป็นรอบเดียวนะที่เป็น collabo ที่แบบว่าเขาแจกเกียร์มานะครับอันนี้ City Hunter นะครับก็ เออจริงๆก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเกียร์ช่องกลางเนี่ยผมยังไม่ค่อยมีอะไรมาทดแทนเท่าไหร่นะครับ ส่วนเกียร์นะครับรองเท้าเดียวนาดเนี่ยผมสร้างเพราะว่ามันมันแจกนะผมสร้างมาตอนครบรอบห้าปีเพราะมันแจก เอ่อไม่ไม่น่าใจไม่ใช่ไม่ใช่ดิอ่ มาตอนอัปเดตซีซั่นที่หกนะครับอ่าเป็นเป็น patch เกียร์เจ็ดดาวก็ได้มาครบนะครับ นี่ถือว่าเป็นเกียร์ที่ได้มานะครับนอกนั้นก็ได้มาบ้างครับนี่รอบ Slayer นะคือโชคดีเปิดได้ทั้ง Ranger เปิดได้ทั้งเกียร์เลยครับ ไอ ดี นี้เนี่ยสร้างมาตอน Slayer ครับ นี่ได้มาเพียบเลยทีเดียวนะครับอ่ะนอกนั้นก็หลุดไปเป็นเกียร์ฟรีแล้วคือตอนที่บอกครับว่ามันแล้วแต่ดวงนะคือตอนสร้าง ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยมันสำคัญมากที่สุดนะครับโอ้นี่ผม คือดวงเอามาจากไหนเนี่ยรอบ Slayer นี่แบบว่าได้มานี่คือที่ขึ้น Master สองนี่แบบว่าเป็นเพราะเกียร์พวกนี้เลยนะตอนแรกๆเนี่ยที่เปิดได้เนี่ยมันทำให้ ไอ ดี แบบเก่งแบบก้าวกระโดดตั้งแต่แรกๆเลยนะครับอ่ะนอกนั้นก็พวกนี้นะครับนี่แล้วลงเตรียมนี่จริงๆนี่ถือว่าเป็นเกียร์ที่ดีอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามีทั้งลดแร่นะครับแล้วก็เวทโจมตีนะครับแล้วก็ต้าน skill อันนี้ผมใส่กับตัวสายไหวพริบ damage เจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะอันที่เหลือก็เกียร์ฟรีครับอ่า step ก็จะประมาณนี้อ่า ไอ ดี นี้ก็สร้างห่างจาก ไอ ดี สาม นิดๆหน่อยๆนะครับเดือนกว่านะก็เรียกได้ว่าตามกันมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนทีมตั้มกบ อ่าทีมตั้มกบนี่ เนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็โอเค ต้องเล่นครับเพราะว่าขาดนะครับอันนี้ถือว่าดวงไม่ดีเหมานะพอเหมาก็หมดนะครับ นี่อย่างนี้ก็ไม่เล่นนะครับอ่าทีมแต้มกบของ ไอ ดี สี่ เนี่ยมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ หนึ่งทีมนะครับนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งทีมอีกทีมหนึ่งนี่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆน่าจะมีมากกว่านี้นะ จริงๆน่าจะมีมากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะไม่มีแล้วนะครับ อ่ะไม่มีแล้วนะครับผม ไอ ดี สาม เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งทีมอีกทีมหนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์นะครับ ไอ ดี สี่ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งทีมอีกทีมหนึ่งนี่ สี่สิบสี่ เปอร์นะก็ก็พอได้อยู่เหมือนกันนะโอเควันนี้มารีวิว ไอ ดี สี่ กันประมาณนี้ครับเกลือครับเกียร์เน่ามากอ่ะแต่ก็สู้ต่อไปนะตามที่บอกนะครับใครยังไม่ได้ดู ไอ ดี สาม ไปดูกันได้นะเปิดกาชาเกียร์ของ ไอ ดี สาม เมื่อวานครับก็รีวิวให้ดูว่ามันเจ็บปวดขนาดไหนครับกว่าจะมาได้ถึงทุกวันนี้นะกับเกม Line Rangers นะครับแต่ว่าไม่ซีเรียสนะเพราะว่าอ่า ไอ ดี รองผมเป็นสายฟรีนะครับแต่อย่างที่บอกว่าทำยังไงไม่ให้เครียดนะครับก็อาจจะมีสักสอง ไอ ดี สาม ไอ ดี สี่ ไอ ดี นะมันจะได้บอกว่า ไอ ดี ไหนเปิดไม่ได้ก็เว้นวรรคไปแป๊บนึงเราก็ไปเปิดอีก ไอ ดี หนึ่งนะมันคงไม่เกลือทั้งหมดนะครับมันจะมีช่วงที่แบบว่าเฮ้ยเดือนนี้ ไอ ดี นี้ไม่ได้แต่ว่า ไอ ดี นี้เปิดได้นะมันก็วนๆกันไปนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ